สวัสดีค่ะ วันนี้ ตามใจ ใหม่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำไก่ผัดเม็ดมะม่วงหิมพานต์ค่ะ ค่ะ เรามาหั่นหอมหัวใหญ่กันนะ หอมหัวใหญ่เราใช้ 1 หัวนะคะ แล้วก็มีพริก 3 สี พริกหยวก 3 สี พริกหยวกเราใช้หมดเลย เพราะว่าเนื้อไก่เราใช้น่าจะประมาณกิโลนิดๆ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนมากเลยค่ะ แทบไม่อยากออกจากบ้านเลย นี่เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ยัง 38 องศา ไม่อยากจะคิดเลยถ้าเมษานี้จะกี่องศา อากาศร้อนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ได้แล้ว จากนั้นเราก็จะมาหั่นต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี่ตามชอบเลยค่ะ สับกระเทียมค่ะ กระเทียมเราใช้กระเทียมไทยค่ะ กระเทียมเราใช้นะประมาณ เราใช้ประมาณ น่าจะกำมือหนึ่งแล้วก็ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ใช้เด็ดน้ำแล้วก็ ค่อยมาสับ ค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาล้างเนื้อไก่นะคะ ก็ แช่เนื้อไก่ด้วยเบกกิ้งโซดานะคะ ใส่ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็แช่เนื้อไก่ลงไปประมาณ 15 นาทีนะคะ เบกกิ้งโซดานี่จะ ทำให้เนื้อคือดับคาวได้ แล้วก็จะทำให้เนื้อนุ่ม เนื้อไก่นุ่ม
15 minutes.
ครบ 15 นาทีแล้วก็จะมา หั่นเนื้อไก่ เป็นชิ้นๆชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะคะ จะเอาทิชชู่ ซับให้เนื้อไก่แห้งนิดนึง เพราะว่าเราหั่นเป็นชิ้นๆเสร็จแล้วเราก็จะไป คลุกด้วยแป้งข้าวโพด เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อไก่ไปทอดค่ะ
2.5 cubes.
จากชิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ ค่ะ หั่นไก่เสร็จแล้วเราก็จะไป คลุก ด้วยแป้งข้าวโพด ไก่กิโลหนึ่งเราใช้แป้งข้าวโพดประมาณ2ช้อนโต๊ะ แล้วก็เกลือประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แล้วเราก็จะเอามาทอดค่ะ ทอดไก่ด้วยไฟ กลางนะคะ ทอดไก่ให้เหลือง ก็ ประมาณนี้พอเหลืองเห็น สุกเหลืองแล้วก็ ตักออกนะ ตักออก ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาผัดแล้วนะคะ น้ำมันที่เหลือจากการทอดไก่เราก็จะ เอามาผัดด้วยนะคะ เทกระเทียมที่เราสับ ไว้แล้วลงไป ผัดให้หอม จากนั้นก็ใส่พริกหยวกและก็หอมหัวใหญ่ที่เรา หั่นไว้แล้วลงไปค่ะ ใส่พริกเผานะคะ พริกเผานี้เราจะใช้ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เม็ดมะม่วง เม็ดมะม่วงนี่เราใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ซอสผัดฝาแดงค่ะ ก็ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม นิดหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากัน ใส่ไก่ที่เราทอดค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมค่ะ ใกล้เสร็จแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทานได้แล้วค่ะ น่าทานไหมคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ สุขกายสุขใจ สุขกายสบายใจนะคะ สุขภาพแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ